สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาทำรถของเล่นนะครับจาก หนังยางนะครับ ก็เอาไว้เผื่อเราไปทำงานนะครับ ลูกเราไปด้วยนะครับ ก็ทำไว้ให้ลูกหลานเราเล่นนะครับ ก็ไม่ต้องมารบกวนเวลาเราทำงานนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำรถ ของเล่นนะครับจาก ฝาขวดน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็จะมี ที่หนีบผ้านะครับ มีไม้ลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ปากกานะครับ แล้วก็จะมีหนังยางครับ ก็เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะครับ หนังยางเส้นใหญ่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการเจาะรูนะครับ ให้เล็กกว่า ไม้ลูกชิ้นของเรานะครับ จากนั้นก็ทำการ แทงเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ก็จะแน่นนะครับ รู้สึกแน่นนะครับ ต่อจากนี้นะครับ ก็นำปากกานะครับ มาใส่ตรงกลางนะครับ ที่หนีบผ้าเราลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นำไม้ลูกชิ้นนะครับ มาเสียบใส่รูตรง ปลายของ ไม้นะครับ แล้วก็ทำการ ใส่อีกหนึ่งอันนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ลักษณะเป็นรถออกมาลักษณะนี้ครับ ก็จัดรูปทรงให้สวยงามอาจจะล้อนะครับให้ ความห่าง ดูความพอดีนะครับ เมื่อได้มาลักษณะนี้ครับ ก็ทำการหักไม้เราออกนะครับ นี่ครับก็ทำง่ายๆนะครับ แต่ว่า เด็กๆชอบนะครับ นี่ครับหักออกไปนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นรถนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ จากนี้ไปนะครับเราก็จะใช้หนังยางครับอ่า มาผูกติดกับ ไม้ลูกชิ้นเรา ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อ่าผูกให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็นอ่าตัวไขลานของเขานะครับ นี่ครับก็ถ้าเป็นยางเส้นเล็กนะครับเวลาเราทำการ ดึงมานะครับแล้วเราจะหมุนนะครับเขาจะ วิ่งช้านะครับเราใช้ยาง เส้น วงใหญ่นะครับ นี่ครับเมื่อได้มาครับก็ดึงมานะครับลักษณะนี้จากนั้นก็ทำการปิด ปิดฝาเราครับทับกับ หนังยางเรา นี่ครับก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราจะเล่นนะครับ ก็ทำการดึงถอยหลังนะครับเพื่อที่จะยางครับตอนเราดึงครับยางเขาจะพันนะครับ ลักษณะนี้ครับเวลาเราปล่อยนะครับก็จะวิ่งลักษณะนี้นะครับ ก็ไปดูอ่ะตอนที่เรา อ่ะไปวิ่งกับพื้น กระเบื้องเลยนะครับ นี่ครับถ้าเราต้องการให้รถวิ่งไปข้างหน้าครับก็เอาวางไว้แล้วก็ดึงถอยหลังมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการปล่อยไปนะครับ นี่ครับรถเราก็จะวิ่งไปนะครับ ครับถ้าอยากให้วิ่งไปไกลครับเราก็พันหลายๆรอบนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ครับก็จะวิ่ง อ่า ออกไปไกลนะครับแล้วก็สนุกสนานนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ